แกะรอยความลับทางสมองนะคะ ที่ทำให้ไมเคิลจอร์แดนหรือว่าไทเกอร์วูดส์ค่ะ ประสบความสำเร็จอย่างมากที่สุดเลยค่ะ สิ่งนี้ถือว่าเป็นเครื่องทุ่นแรงทางพลังงานนะคะ ที่ถ้าเกิดว่าคุณรู้เรื่องนี้ค่ะ คุณสามารถย่นความสำเร็จให้เร็วขึ้น แล้วก็ง่ายขึ้นจะเป็นเรื่องอะไรฟ้าจะมาเล่าให้กับทุกคนฟังนะคะ ทุกคนค่ะ ใครเคยได้ยินบ้างว่าความสำเร็จอะค่ะเกิดขึ้น2ครั้งเสมอ ครั้งแรกก็คือเกิดขึ้นในจินตนาการ และครั้งที่2ก็คือเกิดขึ้นในความเป็นจริง ใช่แล้วค่ะ เรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องของจินตนาการหรือว่าเรื่องของการนึกภาพ พอฟ้าแบบไปไล่อ่านงานแบบสัมภาษณ์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไทเกอร์วูดส์หรือว่าเป็นไมเคิลจอร์แดนนะคะ สิ่งที่เขาจะพูดเสมอเลยนะคะ เขาจะบอกว่าสิ่งนี้มันเคยเกิดขึ้นในหัวของผมมาก่อน แล้วผมก็แค่ทำไปตามนั้นนะคะ สิ่งนี้เขาจะเรียกว่าเป็นการซักซ้อมในใจหรือว่าการ visualization การนึกภาพที่ฟ้าพูดมาตลอดในเรื่องของการที่เราจะเปลี่ยนความคิดให้กลายเป็นความจริงในกระบวนการของการ manifestation แต่ว่าวันนี้ฟ้าจะมาขยายให้ทุกคนเข้าใจว่าไอ้การนึกภาพเนี้ยมันไม่ใช่แค่การที่เราแบบนึกแล้วก็เพ้อเจ้อนะ แต่ว่าการที่เราเมื่อไหร่ก็ตามที่เรา visualization หรือว่านึกภาพเนี้ยค่ะ มันมีผลต่อร่างกาย มันมีผลต่อสมองของเรา และเราสามารถใช้สิ่งนี้ในการ manifestation หรือว่าย่นความสำเร็จของเราได้ง่ายๆเลยค่ะแล้วฟ้าไปอ่านหนังสือนะ ชื่อว่า You Are the Placebo ของดร. Joe Dispenza ค่ะ แล้วมันมี part หนึ่งค่ะ ที่ยกตัวอย่างโปรกอล์ฟนะคะ แจ็ค นิคลอส ที่เขียนในหนังสือ The Golf My Way เขียนในหนังสือ Golf My Way ค่ะ บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่เขาแบบได้รับหรือว่าประสบความสำเร็จอะมันเกิดขึ้นในหัวเขามาก่อน คือเขาจะใช้การนึกภาพหรือว่าซักซ้อมในใจในที่นี้ค่ะ ในการเห็นลูกกอล์ฟอะในการแบบเห็นมันเคลื่อนไปแล้วก็อยู่ณตำแหน่งไหนใช่ไหมเนี่ยเป็นภาพแรกคือผลลัพธ์สุดท้าย แล้วก็อีกทีนึงอ่ะเขาเห็นตัวเองอะค่ะหวดวงสวิงแบบเนี้ยด้วยทิศทางแบบเนี้ยค่ะ เป็นฉากที่2 แล้วสิ่งนั้นก็เกิดขึ้นจริงๆ แล้วมันทำให้เขาอะค่ะประสบความสำเร็จได้จริงๆ ทีเนี้ยมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดอะค่ะ ก็ได้ทำการศึกษาวิจัยว่าเฮ้ยการที่มันนึกภาพอะมันเกี่ยวข้องกับการทำงานของสมองจริงๆใช่ไหม งานวิจัยแรกนะคะทุกคนคือเอาคนมาค่ะ แล้วให้คนนะคะซักซ้อมในใจในการเล่นเปียโนค่ะ โดยการเล่นเปียโนวันละ2ชั่วโมงติดต่อกัน5วัน แต่ว่าทำแบบเหมือนคิดในใจเฉยๆนะ ไม่ได้เล่นเปียโนจริงๆ เสร็จแล้วเราก็มาแบบสแกนสมองอะค่ะ แล้วเราพบว่าไอ้สมองที่เกี่ยวข้องกับการเล่นเปียโนส่วนนั้นอะมันแข็งแรงขึ้นจริงๆ แล้วมันมีการทำงานที่แบบมากขึ้นจริงๆ ทีเนี้ยเขาก็แบบเหมือนกับทำการทดลองต่อใช่ปะ ก็คือการทดลองเนี้ยค่ะ ทำงานในคน2กลุ่ม กลุ่มแรกนะคะทุกคนก็คือว่าให้ขยับนิ้วก้อยแบบขยับจริงๆแบบเนี้ย ติดต่ออันนี้ทำกันประมาณ3เดือนนะคะ กลุ่มแรกขยับจริงๆ กลุ่มที่2คือไม่ได้ขยับค่ะทุกคน แต่ว่าคิดว่านิ้วก้อยของฉันนะคะ มันขยับ เสร็จแล้วก็ไปสแกนสมองต่อ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกลุ่มคนที่แบบขยับนิ้วก้อยจริงๆอะค่ะ ไอ้สมองส่วนนั้นอะโตขึ้นถึง 13% ในขณะที่กลุ่มที่แค่คิดว่าขยับนิ้วก้อยอะค่ะ มีการโตของสมองส่วนนั้นถึง 35% สิ่งนี้บอกอะไรแล้วคะ ความคิดอะมันไม่ใช่แค่ความคิด แต่ความคิดมีผลต่อการทำงานของสมอง และเมื่อไหร่ที่เขาเริ่มมีผลต่อร่างกายเราอะค่ะ สิ่งนี้เราต้องใช้เหมือนกับเป็น brain hack อะค่ะ เป็น hack สมองหรือว่าการเปลี่ยนแปลงสมองเนี้ยในการย่นความสำเร็จสิ่งนี้ให้กับเราได้ค่ะ เพราะฉะนั้นใน part แรกที่ฟ้าต้องการจะบอกทุกคนนะคะ ตัวอย่างต่างๆ งานวิจัยต่างๆ ฟ้าอยากจะบอกทุกคนนะคะว่าเมื่อไหร่ก็ตามค่ะ ที่เราเริ่มมีความคิด ความคิดนั้นอาจจะดูเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้ มองไม่เห็น แต่เขาสามารถเปลี่ยนแปลงร่างกายของเราได้ เขาสามารถเปลี่ยนแปลงสมองของเราได้ค่ะ แล้วพอเราพูดถึงสมองใช่ไหม ทุกคนคิดว่าสมองของเราอะค่ะ สามารถแบบเปลี่ยนแปลงได้ไหม หรือว่ามันเป็นอย่างเงี้ย มันก็เป็นอย่างเงี้ยมาตลอดกาลและตลอดไป บางคนอาจจะตอบว่าได้ บางคนอาจจะตอบไม่ได้ใช่ไหมคะ จริงๆแล้วนะคะ สมองของเราอะค่ะ สามารถเปลี่ยนแปลงได้ สิ่งนั้นเรียกว่า neuroplasticity plastic ก็คือการที่เขาสามารถยืดหยุ่นได้อะค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปบอกว่าเราจะไปเปลี่ยนแปลงเขาได้ยังไงอะค่ะ เราต้องรู้ว่าก่อนหน้านี้เขากำเนิดมาจากอะไร ทีเนี้ยก่อนที่เราจะเป็นลักษณะสมองหรือว่าเป็นตัวตนเราเนี่ยค่ะ สมองเนี่ยเวลาที่เราเรียนรู้อะไรเนี่ยทุกคนเห็นฟ้าใช่ไหมคะ มันจะเป็นกระแสสัญญาณเข้ามาที่สมองของเรา เวลาที่สมองเขาอะค่ะเกิดการคุยกัน เขาจะส่งเหมือนสัญญาณที่แบบเป็น2อันที่คุยกันแบบเนี้ย แล้วมีสารเคมีที่ใช้ในการติดต่อสื่อสารกัน เขาเรียกกระบวนการนี้ว่าไซแนป เมื่อไหร่ก็ตามอะค่ะที่เขาเกิดการคุยกัน เขาจะมีการเชื่อมกัน เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเกิดการคุยกัน เขาจะมีการเชื่อมกัน แล้วสิ่งที่เราคิดทุกวันซ้ำๆแบบเดิมๆ ด้วยอารมณ์แบบเดิมๆ ตื่นมาเคยรู้สึกแบบนี้ เคยทำแบบนี้อะค่ะ เขาก็เลยคุยกันซ้ำๆ แล้วก็เชื่อมกันซ้ำๆ กลายเป็นลักษณะของ hardwire hardwire เหมือนกับการที่เราเหมือนแล่นรถไปในทางโคลนนะคะ แล้วเราวิ่งทางเดิม วิ่งทางเดิม มันก็จะเป็นทางที่มันลึกขึ้น ลึกขึ้น ลึกขึ้น ทุกคนเห็นภาพปะ เพราะว่าเราเดินในเส้นทางเดิม อันเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นสมองของเรา เป็นลักษณะของ hardwire hardwire คือแบบสมองที่มันถูก fix ไปละ hardwire ปุ๊บ hardwire เท่ากับ personality หรือว่าบุคลิกภาพ เท่ากับตัวตนของเรา เพราะฉะนั้นการเป็นเราทุกวันนี้เท่ากับผลลัพธ์ของการที่เราอะค่ะคิดมาก่อนหน้านี้ เราไม่ใช่ตัวเราในปัจจุบัน เราคือผลลัพธ์ของอดีต สิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงว่าฉันไม่เอาแบบนี้ละ ผลลัพธ์ตอนนี้ไม่เอาแบบนี้ละ และเราจะสร้างเส้นทางในสมองใหม่อะค่ะ สิ่งนั้นอะทุกคนจะต้องใช้การ visualization หรือว่าการนึกภาพ หรือพูดง่ายๆก็คือว่าการที่เราอะซักซ้อมในใจ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดการซักซ้อมในใจอะค่ะ ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงสมองหรือว่ายิงสัญญาณเส้นใหม่ไปในเส้นทางใหม่ค่ะ ทีเนี้ย keyword สำคัญในการที่เราจะแบบเฮ้ยมันเคยเดินเส้นทางนี้ใช่ไหมตัวตนเก่าของเราจะดึงเข้าสู่จุดศูนย์กลางหรือว่าความเป็นตัวตนของเราเสมอ แล้วเรากำลังจะบอกว่าฉันไม่เอาแล้วนะฉันจะเป็นคนใหม่อะค่ะความยากอยู่ที่อะไรรู้ไหมคะอยู่ที่มันไม่ใช่แค่การแบบ visualization หรือว่าการนึกภาพเฉยๆ point คือ 1 เราจะต้องนึกภาพการนึกภาพคือการส่งพลังงานไปยังบริเวณนั้นหรือว่าเรียกว่าการ attention หรือว่าพุ่งความสนใจไปยังบริเวณนั้นพุ่งความสนใจได้ฟ้าพูดการทดลองเมื่อกี้ง่ายๆอะค่ะคือการที่เราแบบอ่ะทดลองนะลองนึกว่าขยับนิ้วก้อยอะไอ้ขยับนิ้วก้อยอะค่ะคือภาพถูกไหมแต่มันคือการที่เราเอาจุดโฟกัสหรือว่าพุ่งความสนใจของเราไปยังบริเวณนั้นนะคะแบบนี้มันเลยทำให้เกิดการสร้าง new pathway หรือว่าเส้นทางในสมองใหม่และ point ทุกคนลองจับในการทดลองนะเขาทำซ้ำๆเขาเกิดการแบบรู้สึกซ้ำๆและทำซ้ำๆแต่ความง่ายของอันนั้นอะคือเขารู้สึกแค่การขยับนิ้วก้อยไงมันไม่ได้มีผลกับเราทีเนี้ยสิ่งที่ฟ้าแบบคุยกับพี่น้องเราหลายคนแล้วฟ้าเจอก็คือว่าเขาจะบอกว่าเขาอะไม่สามารถที่จะนึกภาพได้หรือว่าไม่สามารถที่จะรู้สึกได้เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าภาพนั้นที่เราต้องการให้เกิดอะมันติดความอยากภาพนั้นนะคะเราอะมันมีผลกับชีวิตเราเช่นถ้าเราถูกรางวัลที่หนึ่งอะมันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นมันมีผลต่อชีวิตเราแต่อีการขยับนิ้วก้อยอะมันไม่ได้มีผลมันก็เลยทำให้เรารู้สึกได้ง่ายกว่าพอทีเนี้ยพอเราติดความอยากอะอยากได้หรือว่าอยากมีกลายเป็นว่าส่วนนี้ค่ะเป็นการบล็อกพลังงานมันก็เลยไม่ได้เป็นการสร้าง new pathway จริงๆอะค่ะแล้วตัวตนเก่าเราก็ดึงกลับคือความเชื่อในตัวเราอะค่ะมันไม่ได้มากพอทีเนี้ยวิธีการที่ฟ้าจะแบบให้กับทุกคนนะคะในการย่นความสำเร็จให้สั้นขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นนะคะนอกจากการที่เราแบบจะนึกภาพอะค่ะภาพในที่เนี้ยบางคนอาจจะใช้เป็นฉากเดียวก็ได้หรือว่าหลายๆฉากก็ได้แต่สิ่งสำคัญที่ทุกคนจะต้องแบบกลับมารู้สึกอะคือนอกจากภาพอะค่ะมันคือเรื่องของความรู้สึกบางทีเราอาจจะลองนึกภาพไปก่อนและกลับมาจับความรู้สึกถามว่าฉันรู้สึกได้ไหมถ้าฉันยังรู้สึกตอนนี้ไม่ได้ทุกคนต้องวางภาพนั้นลงไปก่อนค่ะเราอาจจะฝึกฟ้าใช้คำว่าฝึกนะการ visualization หรือว่าการนึกภาพเป็นทักษะทักษะหมายความว่าเราสามารถฝึกฝนเขาได้และมันจะต้องเกิดจากการทำซ้ำเหมือนวันที่เราแบบเขียนกอไก่ครั้งแรกอะมันก็ไม่ได้สวยงามอะค่ะแต่วันที่เราทำมันรอบที่100อะมันก็จะแข็งแรงขึ้นเองวันนี้ไม่ว่าเราจะนึกภาพออกนึกภาพไม่ออกจินตนาการได้จินตนาการไม่ได้รู้สึกได้รู้สึกไม่ได้ไม่เป็นไรถ้ายังนึกภาพไม่ได้สิ่งที่ฟ้าอยากจะบอกทุกคนก็คือว่าลองหาภาพหรืออะไรก็ตามที่มันมีผลกับชีวิตเราอะน้อยลงมาหน่อยมันอาจจะไม่ใช่แบบเฮ้ยเราดีใจถูกรางวัลที่1แต่อาจจะเป็นภาพที่มีคนเอา ส้มมาให้เราอย่างเงี้ยหรือว่าแบบเราไปเที่ยวกับลูกในช่วงสุดสัปดาห์หรือว่าเดือนนี้อะค่ะทุกคนเห็นอะไรปะแบบมันดูมีความหวังในชีวิตอะให้เป้าหมายอะระยะเวลานั้นมันสั้นลงอะค่ะเพื่อว่าเวลาที่เราจุดโฟกัสอะมันจะได้เป็นพลังงานที่เข้มข้นมากแล้วถ้าสิ่งนั้นเริ่มเกิดขึ้นจริงๆอะสิ่งที่สำคัญก็คือว่าคุณกลับมาเชื่อในตัวเองได้และคุณกลับมาเชื่อได้ว่าแบบอ๋อ เออว่ะสิ่งนี้มันเกิดขึ้นกับฉันจริงๆอ่ะมันเริ่มเกิดขึ้นแล้วนะมันเหมือนใจมันเริ่มฟูมันเริ่มแบบมีพลังงานขึ้นมาค่ะถึงวันนี้ฟ้าจะพยายามหางานวิจัยหาอะไรดีๆมาแบบเล่าให้กับทุกคนฟังอ่ะแต่ทุกคนรู้ไหมว่าเวลาที่เราเรียนรู้แบบนี้ค่ะกับการที่เราลงสนามจริงอ่ะมันเป็นอีกเรื่องนึงวันนี้การนึกภาพอ่ะเป็นเครื่องมือสำคัญนะคะที่จะพาทุกคนนะคะสำเร็จได้ง่ายขึ้นสำเร็จได้ดีขึ้นแต่แก่นสำคัญก็คือว่าวันนี้ถ้าสิ่งนั้นยังไม่เกิดขึ้นกับเราไม่ได้หมายความว่าเราจะเป็นคนที่สำเร็จช้ากว่าคนอื่นหรือว่าไม่ประสบความสำเร็จเลยเว้นพื้นที่ให้กับตัวเราเองคิดว่าวันนี้ค่ะเราเรียนรู้เรื่องนี้แล้วเราค่อยๆฝึกไปด้วยกันซึ่งอันนี้ฟ้าทำคอร์สฟรีไว้ให้กับทุกคนแล้วนะคะในการที่เราจะใช้สมาธิเพื่อการนึกภาพไปใช้กับโลกภายนอกสมาธิที่ฟ้าพูดถึงอ่ะไม่ใช่สมาธิเพื่อมาแบบแค่สงบภายในแต่เราจะฝึกสมาธิเพื่อใช้กำลังของจิตอะค่ะไปสร้างโลกภายนอกให้แบบมันง่ายขึ้นเร็วขึ้นสร้างความสำเร็จได้ดีขึ้นค่ะคอร์สฟรีก็คือ The Creator สามารถเข้าไปที่ LINE แอดได้เลยนะคะหรือว่าทางช่อง YouTube ก็ได้ฟ้าแปะไว้ที่หน้าสุดเลยแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอะค่ะได้ลองทำแล้วรู้สึกว่ามันแบบยังไม่ได้จริงๆอะค่ะฟ้ามีคอร์สไม่ว่าจะเป็น 31 Day Abundance Meditation นะคะอันเนี้ยเป็นเรื่องของการใช้ภาพเพื่อสร้างความคิดอะค่ะให้กลายเป็นความจริงเลยหรือว่า The Self Mastery นะคะที่พูดถึงการที่เราจะรักษาระดับพลังงานเพื่อให้สิ่งนั้นนะคะเกิดขึ้นได้จริงๆถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะก็สามารถทักหาฟ้าได้ทาง LINE แอดเช่นเดียวกันค่ะ